ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักมาก พี่มินิคิตตี้หายไปไหน ฟาร์มบาวานหนูหายไปไหน ตามหาฟาร์มปลาวาฬ ได้ขนมได้ขนมแล้วพี่มีล่าขอบคุณค่ะกินหมดแล้วเหลือนิดเดียว รู้ว่าพี่แอร์หายไปไม่ได้หายไปไหนทำงานนี่ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตัดงานต่อต้องส่งงานสามงานตัดไปแล้วสองแถมตัวที่สองยังมีคนด้วย
วันนี้นะ โอ้ เดี๋ยวก็ชินหลังๆมันคงเร็วขึ้น โปรขึ้นเรื่อย
มันโตขึ้นแล้วแต่ว่ามันไม่ผิดที่หนูบางทีเราบีบไม่ดีบีบไม่ละเอียดเราก็ต้องแก้
ๆอืม รู้หรือยังว่าทำไมพวก influ อ่ะ เขาถึงต้องมีทีม เพราะว่าอยากทำคนเดียวตายเลยนะ
ทำคนเดียวไม่ไหวหนูจะตายของจริง
จริง ไม่ไหว
หนูแบบ
มันเหนื่อยจริง
พี่
มันไม่เกี่ยวต่อให้คลิปละแสนมันก็เหนื่อย
ลองคิดดูว่าหนูได้
แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เร็วขึ้น
อ๋อได้ของมาหนูก็ต้องมานั่งคิดสคริปต์คิดสคริปต์เสร็จก็ต้องส่งสคริปต์ไปเพื่อ approve เสร็จก็ต้องถ่ายถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายมันไม่ได้แบบสมมุติเราเอาคลิปแค่1
อืม
นาทีอะแต่ตอนถ่ายเราไม่ได้ถ่าย1 นาทีนะเราใช้เวลาแบบ
โหเยอะเลยครับ
3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเออมาตัดต่อ
ฟุตเยอะมาก
2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย เออ หนูทำช้าได้แหละถ้าแบบคล่องๆแล้วอาจจะ
มันคนเดียวด้วยไงเออ
ทำคนเดียวด้วยใช่ มา คลินิกคลินิกคลินิกสวัสดีค่ะสภาพหนูมันได้ไหมเนี่ยมันจะโปรโมทคลินิกแล้วมันจะมีคนมาสนใจไหมเนี่ยใส่นี่ซะหน่อยเผื่อมันน่ารักขึ้น
<laughs> เขาน่าจะสนใจเพราะว่าผมเป็นแบบนี้แหละเหมือนยังไม่ได้สระ
<laughs> หนูสระผมแล้วมันแค่เปียก
<laughs>
อืม
โอเคแล้ว
ต้อง ครีมใช่พี่หมอ โอ้ยมันแบบมันไม่สวยเลยอ่ะมันต้องไปแต่งหน้าก่อนปะเนี่ยมันต้องไปแต่งหน้าปะ
คลินิกก็คือมันหน้ามันจะต้อง clean ใช่เหรอ
นี่มันก็คือ
ใช่ไหมคลินิกก็ต้อง clean หน้าก่อนทำอยู่แล้วอันนี้คือก็คือแบบเหมือนจริง เร็ว
คลินิกพี่ยังจ้างคนทำเลยโอ้ยหนูทำเองหมดเลยแกน้องใช่ฟิลเตอร์ต้องมาโอเคใส่ฟิลเตอร์แป๊บ คือตอนนี้คนที่เขาตั้งท่าจะอัดจอนี่คือเขาตั้งมานานแล้วนะ เป่าผมก่อน ไปเป่าผมแป๊บ
ผมเป็นคนที่ว่าถ้าสมมติว่า สระผมจริงๆสระทุกวันนะฮะเช้าเย็น เช้าก็จะเป็นแชมพูที่ยกขนยี่ห้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นแบบว่าคนของญี่ปุ่นนะฮะ ขวดสีดำๆทำให้ผมมี volume แล้วก็กลางคืนก็จะเป็นพวก จำชื่อยี่ห้อไม่ได้แต่โคตรหอมเลยอะ เออแบบ ชื่ออะไรวะ โทษนะครับ ชื่อ เดี๋ยวเอามาให้ดูไหม อันนี้ไม่ใช่รีวิวนะไม่ใช่รีวิว ถูกขังอยู่ในไลน์
เป่าแค่นี้พอปะ
ต้องเป่าให้หนังศีรษะแห้งครับโอเคโหเร็วมากเลยอะ ทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันเร็วขนาดนี้
เป่าแค่ข้างบนไง
โอ้จริงๆต้องเป่าข้างล่างนะ เพื่อจะได้แบบไม่ชื้น
ปกติไม่เคยเปิดไฟไลฟ์เลย เปิดซะหน่อยอะ ว้า
จริงจังดูจริงจัง
ว ดูค่ะกินยาสระผมหอมถึงหมอนเลยปะคะ
กินยาสระผมหอมถึงหมอน เดี๋ยวนะ <laughs> คิดกำลังคิดตามสมองช้าช่วงนี้
ยังไงนะ
กินยาสระผมหอมถึงหมอน อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้อะ มา ก็คือคลินิกเป็นคลินิกของพี่ๆในด้อมนะคะ เขาก็ฝากโปรโมทมาแบบเผื่อใครๆสนใจนะ ก็คือชื่อคลินิกว่า Teddy
ใช่ป่ะ
B คลินิกค่ะ Teddy B คลินิก
เท็ดดี้
Teddy
เท็ดดี้หมีอะนะฮะ
Teddy หมีใช่ Teddy B คลินิก ลาดพร้าว 93/1 ค่ะ คราวเนี้ยเขาก็บอกว่า
อยู่กรุงเทพ
หนูต้องพูดตรงไหนบ้างเนี่ย <laughs> เลียว
ก็เหมือนสมมติเป็นการเล่าข่าวแล้วกันอันนี้มันเป็นการฝากข่าว เออเป็นการฝากข่าวซึ่งไม่เกี่ยวกับ product ที่เราใช้
อือหือ
อ่าฮะ แต่ว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันซึ่งแบบว่าเขากว้างขวางมาทำ product หลายตัว นี่มันอยู่ลาดพร้าวอยู่กรุงเทพอ่ะ
ใช
ใช่ไหมเท็ดดี้บี
่ คราวเนี้ย พี่อ่าน
พี่อ่ะไม่สามารถอ่านได้ ไม่งั้นจะช่วย เพราะมันอยู่ในเออมันอยู่ในมือถือ
ก็คือซื้อผลิตภัณฑ์ที่หนูเคยแจกอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ
อืม
เพียง 490 ค่ะ แล้วคราวเนี้ย ถ้าซื้อผลิตภัณฑ์เนี้ย มันจะได้คูปองส่วนลดเป็นโปรศัลยกรรมนะคะ ของ Teddy B Clinic ค่ะ ก็คือถ้าทำคางอะค่ะ เขาเรียกว่าใส่เพลทคาง 15,900 ทำตาสองชั้น 29,900ทำหน้าอกนะคะสำหรับแบบทำใหม่นะ ไม่ใช่เคสแก้เป็น 49,900 ค่ะ
อืม
เก็บกล้ามเนื้อตาเพิ่ม 10,000 บาท เสริมจมูกใหม่เทคนิค 4S 9,999 บาทค่ะ แล้วก็ฟิลเลอร์คางซีซีละ 4,000 ค่ะ เป็นของนิวรามิดนะคะ
อืม
ดึงหน้า
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปสรยุทธ์ให้พี่จะไปเรื่อยๆน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทจัดเลย
โอเค <laughs> น้องบุ๊กน้องบุ๊ก
อ่านไปเรื่อยไป น้องบุ๊กเหรอน้องบุ๊กเหรอ
นี่คือน้องบุ๊ก ส่วนดึงหน้า
อ่านไปเลยอ่านไป
บนนะคะ ก็คือข้างบนช่วงนี้ก็คือ
อืม
29,900 บาทแล้ว90 บาท 29,990 บาท แล้วก็เติมไขมันใบหน้า อุ้ยอันนี้อยากทำอ่ะ เติมไขมันใบหน้า
ตรงไหนนะต้องเติมตรงไหน
เทคนิค microfat ฮะ ใต้ตาขมับอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบอิ่มๆอ่ะ นี่ยังอิ่มไม่พออีกวะ ใช่ เทคนิคไม9,900 บาท ยังพอนะคะถ้าทำโปรเขามีฟรี PRP สองครั้ง มูลค่าถึง 9,000 บาท แล้วก็
CPR
ช่องทางสั่งซื้อ ลาลาโรสนะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้ที่ลาลาโรสคอลลาเจนบริษัทได้เลยค่ะ พอแล้วค่ะ น้องสวยแล้วเดี๋ยวหนู
อ๋อ
ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับลาโรสแล้วก็ทำคลินิกอยู่ลาดพร้าวใช่ไหมฮะที่
ใช่ลาดพร้าว
ถ้าสนใจโปรนี้พี่ว่ามันน่าจะมีอยู่ในเพจนะเทดดี้บี
ลาดพร้าว 91
หมีชื่อบีหมออาจจะชื่อบี อะไรเงี้ย
ใช่ไหมเจ้าของชื่อบีใช่ไหม
หรือไม่ก็หมีหรือไม่ก็สามีเจ้าของเป็นหมี ชื่อพี่หมี
เนี่ยมีคนบอกทำตาสองชั้น
แล้วเจ้าของชื่อบี
ตาสองชั้นนะคะ29,900 บาท
อืม 29,000
ดอมอันนี้เหรอพี่อาร์ตี้เอาอันนี้ลงในดอมให้หนูแล้วเหรอโอ้ขอบคุณนะคะ
อืม
เข้าไปดูกฎชุมชน
โอ้โอเค
อ๋อ พูด
เข้าไปดูกฎชุมชน อ๋อเหรอฮะเขาห้ามพูดเหรอ ห้ามพูดอะไรบ้างอะ
ไปแล้วรอบ
เรื่องทำตาเหรอ
ให้อยู่ นี่ไงมีพี่โยพิมพ์มาแล้วว่าซิลาโรสิ90ได้โปรเลยใช่ค่ะ เป็นโปรตามที่หนูบอกไปนะ
อืม
เดี๋ยวมีพี่เขา recap ไว้เดี๋ยวเขาเอามารีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมีคนน่าจะส่งข้อมูลลงไปในกลุ่มแหละ
อืม
นะคะน้องน่ารักเอาแล้ว ดูทุกวันเลย ไม่จริงโกหกแล้วไม่ได้มาไลฟ์ตั้งหลายวันจะมาดูทุกวันได้ยังไงคะ
<laughs> เอาละโดนเบรก
เออไปทำกันดีกว่า ไปหาโปรในด้อมกันนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นอนตี้ พี่ตุ้ยป้ายหลุด พี่โยขอบคุณนะคะ พี่เติ้ลขอบคุณค่ะ นั่นแหละ ก็ทำค้าง15,000นะคะ ประมาณหนูคร่าวๆให้นะแบบเร็วๆเร็วๆค้างเหรอ
ค้าง
ตอตอ
ก็จะพิมพ์ว่าค้างหรือเปล่า
ตอตอมันปิดกั้นหรือเปล่าพูดราคา
ไม่ค้างนะ จริงเหรอ อ๋อเหรอพูดราคาไม่ได้เหรอ หรือว่าเราพูดคำว่าลา
ต้องพูด ต้องพูดเร็วๆแบบว่าอยากให้มันจับได้เป็นการหลอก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  ค้างกระตุก ค้าง ค้างหมดเลย
ไม่ค้างไม่ค้างไม่ค้าง
เราสองคนไม่ค้างแต่คนอื่นอะค้างเพราะว่ามันห้ามพูดราคา
อ๋อเหรอ ไม่ค้างแล้ว
เสียงค้างๆมันตัด
น่าจะเป็นสัญญาณครับวันนี้แบบหอออก
หวยออก
<laughs> ไม่รู้อะไรพูดได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวนี้
ไม่ค่ะโอเคนั่นแหละก็คือทำคางนะคะทำอันนี้นะคะทำอันนี้
อ่าฮะ
ทำอันนี้อุ้ยสวัสดีตามวันนี้ที่ตีแล้วน่ารักทำค้างเออทำค้างไม่ทำค้างค่ะนี่ทำตรงนี้ทำตรงนี้ทำตรงนี้15,900ค่ะทำอันนี้29,900ค่ะทำอันนี้
อันไหนอันไหนอันไหนไม่ชัดเจน
49,900 พี่ตุ้ย ทำนั่นแหละแล้วก็จมูก 9,999ฟิลเลอร์ค้างให้หนูฉีดนะหนูฉีด
<laughs> เออ
ฟิลเลอร์ค้างนี่ฉีดปีละ4,000 ใช่ดึงหน้า29,000แล้วก็ไขมันใบหน้า9,999นะคะเนี่ยพี่โอพิมพ์แล้วว่าซื้อคอลลาเจนแถมโปรศัลยกรรมแล้วก็ฉีดไขมันหน้าเด็กฟรี2
นิดหน่อย อือหือ
ครั้งน่าสนใจมากๆ
เดี๋ยวถ้าทำทั้งหมดเลยอ่ะ หมดเลยทั้งหมดเนี่ยมัน จะมีลดไหมสมมติเขาทำแบบทุกอย่างเลยอ่ะ
ใครจะทำทั้งหมดเนี่ย
มีมันมีพวก แนวแนวแบบน้องปอยอะไรเงี้ยเออเคยได้ยินเขาคุยเขาบอกว่า
ลงคลิป
เรื่องศัลยกรรมเขาสู้ตายเรื่องความสวยเขาแบบเขาไม่กลัวเจ็บ
โรสนี่ไงเจ้าของพี่เขาบอกว่าโรสค่ะ เจ้าความไว้ทำไปด้วย
ลดใช่ไหมฮะ <laughs> ใครอาจหารจะทำทั้งหมดนะฮะ
นั่นแหละ
ลดด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็จมูก9,000เองนะ9,999 บาทถูกมากทุกคนทำจมูกแบบ ถูกมากตอนนี้9,919 บาทถูกมากถูกมากไปทำเลย ใครอยากมีจมูกดูซันเป็นคมโอ้อยากทำจมูกบ้างอ่ะไม่มีดั้งเลยอ่ะ ลูกค้าอะไรรู้เลยสิอยากทำจมูกบ้างอ่ะ9,000เองเหรอทำแล้วสวยเลยไหมคะ อยากมีดั้งบ้างแต่มันก็มีนะมันก็ดูเหมือนมีหรือมันคือฟิลเตอร์
ปิดฟิลเตอร์ก็มี เคยเห็นใกล้ๆแล้วก็มีนะ
แล้วเรา ขอปิดฟิลเตอร์แป๊บ
มี ฟิลเตอร์มันแค่ทำให้แบบเออเห็นไฮไลท์ชัดขึ้นเท่านั้นเอง
นี่ไงไม่มีดั้งแล้วปิดฟิลเตอร์
มีนิดหน่อย
คลินิกอยู่ตรงไหนคลินิกอยู่ลาดพร้าว 93/1 ค่ะ
93/1
ทำจมูกถูกมากทำจมูก หมอเก่งนะนี่ไงเขาพี่เขาบอกว่าคุณหมอชื่อคุณหมอตั้มทำจมูกสวยมาก
อืม
อยากทำเลยอยากทำจมูกอยากทำตาอยากทำคางอยากทำไปหมดเลย
แล้ว
<laughs> ไม่ต้องทำแล้วค่ะโอเค โอเค กระตุกโอเค
เจ็บนะ
พูดไม่ได้จริงด้วยพอพูดแล้วกระตุกจริงคุณจุไรวัน FC บ้านเก่าขอบคุณค่ะ
อืมเขาน่าจะแบบว่าล็อกบทเอาไว้
สวยในช่วงนี้เลย ใช่ นี่ไงจริงด้วยทุกครั้งที่พูดว่ามันเท่าไหร่ค้างกระตุก
ลองพูดสิ
ไม่เอาละชื่อคลินิกชื่อว่า ชื่อคลินิกชื่อว่า Teddy B Clinic นะคะ ถ้าใครสนใจหนูพูดเยอะไม่ได้แล้ว ถ้าใครสนใจ
อืม
ให้ติดต่อที่เพจลาลาโรสเพจบริษัทได้เลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครสนใจการทำนี้ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะ ก็ติดต่อที่เพจลาลาโรสเพจบริษัทได้เลยค่ะ ทุกคนติดต่อไปนะแล้วถ้าใครไปทำแล้วแบบอัปเดตให้ฟังหน่อยว่ามันสวยมันปังมันเลิศแค่ไหนหนูอยากรู้จริงๆมันแบบราคามันโอเคมากมันเลิศมากดีมาก
อืม
น้องไม่ต้องทำแล้วนะน้อง
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ